เปิดธุรกิจหมื่นล้านสุรศักดิ์ อุดมศิลป์พ่อปันปันค่ะ เรียกได้ว่าไม่ธรรมดาจริงๆสำหรับประวัติทางบ้านก็พบว่า ครอบครัวของสาวปันปันทำธุรกิจนำเข้าถ่านหินแอนทราไซต์รายใหญ่ของไทยเลยก็ว่าได้ ซึ่งนายสุรศักดิ์ อุดมศิลป์หรือคุณพ่อของน้องปันปัน เป็นถึงประธานบริษัทนำเข้าถ่านหินแอนทราไซต์ รายใหญ่ของไทยเลยก็ว่าได้ ซึ่งถ่านหินชนิดนี้จะนำเข้ามาบดและแยกขายเป็นถ่านหินที่นำมาเพื่อใช้สำหรับไส้กรองน้ำที่ใช้เป็นคาร์บอนในกระบวนการกรองน้ำประปาทั่วไป ทั้งโรงกรองน้ำของการประปานครหลวง และการประปาส่วนภูมิภาคไม่เพียงเท่านั้น เศษฝุ่นผงของถ่านหินชนิดนี้ยังสามารถส่งขายและใช้ต่อได้ในหลายๆ อุตสาหกรรม ไม่ว่าจะเป็นการผลิตขวดสีชา โรงงานปูนขาว และปูนซีเมนต์ รวมไปถึงอุตสาหกรรมเหล็ก และแค่เศษฝุ่นเหล่านี้สามารถขายได้ถึงตันละ 10,000 บาทเชียว ขนาดฝุ่นยังขายได้ ไม่ต้องพูดถึงเป็นชิ้นเล็กๆแล้วล่ะค่ะว่าตันละเท่าไหร่จะรวยขนาดไหนก็ดูจากบ้านละกัน ใหญ่โตสวยงามมากๆค่ะ สมกับการเป็นประธานบริษัทนำเข้าถ่านหินรายใหญ่จริงๆ นับว่าเป็นนักแสดงสาวที่กล้าพูดเปิดเผยตรงไปตรงมาไม่แอบแอสำหรับสาวปันปันสุทัตตาที่ชีวิตเวลาดูว่างมีความสุขกับการรับประทานอาหารด้วยความเป็นคนเปิดเผย ไม่จำเป็นต้องกักอะไร